สวัสดีครับ สวัสดีครับ onesixthscale forty-eight วันนี้ยังอยู่ในเรื่อง Lone Survivor นะครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคิวของพระเอกของเรื่องนะครับ มาคัส ลัตเทรลนะครับ นำแสดงโดย Mark Wahlberg นะครับ อันนี้เป็นหน้ากล่องนะครับ สวยงามอย่างเท่นะครับ Navy SEAL SDV Team วัน Operation Red Wing Corpsman Corpsman นี่มันก็จะอารมณ์แบบทหารพยาบาลเสนารักษ์อะไรเงี้ยครับ ถ้าใครจำได้ครับในเรื่องเนี่ย เขาทำเป้พยาบาลหายนะครับ เลยต้องรักษาแผลเพื่อนที่ถูกยิงด้วยการเอาดินมาอุดแผลนะครับ ผมไม่มีความรู้ทางการแพทย์นะ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่า เอาดินอุดแผลมันช่วยได้จริงเหรอวะ แผลแม่งไม่ยิ่งเน่ายิ่งติดเชื้อวะ แต่ก็ครับอาจจะช่วยในการห้ามเลือดได้นะครับ เอาเอาไม่ตายไว้ก่อนนะครับ เน่าไม่เน่าอะไรไว้ทีหลังนะฮะ โอเค ด้านในก็จะมี cover อีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการ set up ตัวฟิกเกอร์ในอิริยาบถในเวอร์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็อาวุธ แล้วก็การ set up ชุด เวส ทั้งหลายแหล่นะครับ ทีนี้เรามาดูถาดแรกกันนะครับ <coughs> เสียงผมมันยังขึ้นจมูกนะครับจริงๆผมหายผมหายโควิดแล้วนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าอาการมันยังไม่หมด มันยังมีเสมหะ ยังรู้สึก คัดจมูกนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่มีเชื้อละ โอเค backpack นะครับ ก็ทั่วๆไป ใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องปฏิปฏิบัติการอยู่หลายวันนะฮะ ซิปเปิดได้นะครับ ทุกช่อง detail สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นพวก ป้ายแปะเวสต่างๆครับ พวกแบช พวกธงชาติ นู่นนี่นั่น อันนี้เป็นเวสนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นกระเป๋าพยาบาลที่ในเรื่องเขาทำหลุดหายระหว่างทางนะครับ ตอนกำลังหนีตาลิบันนะครับ ข้างในก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆกันหลายอันนะฮะ ดู เข้าใจออกแบบดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้หมวกนะครับ หมวกเขาจะไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ จะมีการเพ้นลายธงของรัฐเท็กซัสนะครับ แล้วก็จะมีเมาส์ เอาไว้ห้อยเอาไว้จับ ตัวกล้อง night vision นะครับ อันนี้นะครับ night vision ก็ให้มาสองอันนะครับ เป็นแบบตาเดียวนะครับ อ่าอันนี้เป็นพาชิมะนะครับ ทุกทุกกล่องให้มานะของทีมนี้ นี่เป็น night vision สองตานะครับ ผมจำได้ว่าในเรื่องเขาก็ใช้อันนี้นะทำไมมันมีอันตาเดียวมาด้วยไม่รู้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแว่นกันแดดเท่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นหมวกนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าในหนังเนี่ยเขาจะทริม ขอบหมวก ให้มัน ให้มันสั้นกว่านี้ครับ แต่ผมไม่กล้าไปตัดจริงๆในหนังนะ กลัวพัง โอเค มาดู body มันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน้าของ Mark Wahlberg นะครับ ถือว่า paint มาอย่างดีนะครับผมมีการลงกระลงฝ้านะครับ หนวดเป็นเส้นๆนะครับ ถือว่าเหมือน เหมือนใช้ได้อยู่นะฮะ หน้าอาจจะอ้วนกว่าตัวจริงนิดนึงนะครับ เรื่องความเหมือนเนี่ยผมให้กล่องที่แล้วนะครับ Axelsen นะครับ เหมือนกว่านะ ส่วน body จะเป็นรุ่นเดียวกันนะ การขยับอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่หลวมไม่ แน่นจนเกินไปนะครับ จัดท่าง่ายนะครับ ชุด กางเกงให้มาตัวค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้ มันจะไม่รั้งนะครับทำท่ากังฟูได้นะครับ รองเท้าก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ เหมือนของของ Axe นะครับ ซึ่งสวยกว่าของของสองตัวแรกนะครับนั่นคือแดนนี่กับ เมอร์ฟี่นะครับ อันนั้นจะเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เสื้อจะเป็น woodland ครึ่งตัวนะครับ ข้างล่างจะเป็นสีชิ้นชิ้นเสื้อครับ แล้วชิ้นกางเกงจะเป็นสีทรายปกตินะครับ ต่อไปมาดูฐานที่สองกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเอาไว้ตัด ไว้แปะในหมวกนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเบาะเป็นอะไรฟูกฟูกซับในหมวกนะครับ ให้มันนิ่มๆ อ่า ตรงนี้ ใช้เวลาแกะนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมกลัวข้าวของข้างในมัน กระจายออกมานะถ้าดึงแล้วมันดันมันมันสะบัดนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะนิ้วเย่เข้าไป ค่อยๆดัน ถ้าเรากระชากมาเลยเนี่ยมันจะมีแรงสะบัดนะครับ ข้าวของกระจายหมดแน่นอนนะ โอเค มีกระจายนิดหน่อย นี่ขนาดระวังแล้วนะเนี่ย โอเคครับผมมาเริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยนะ อันนี้ก็เป็น หูฟังนะครับ ที่ต่อกับวิทยุอีกทีนะหูฟังครับยัดหูนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นสายวิทยุนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องวิทยุก็ standard ทั่วไปครับ paint ลายหน้าจอลายปุ่มมา โอเคมากครับ นี่ก็เป็นกระเป๋า utility ทั่วไปนะฮะ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่ลูกระเบิดนะครับ จำใครจำได้นะครับ ตอนตอนที่กลางเรื่องนะครับ เขาหยิบระเบิดออกมาบอกว่า ตอนที่จะมีตาลิอะไรนะ มีชาวบ้านมาช่วย เนี่ยฮะระเบิดลูกเนี่ย หยิบมาขู่มึงเข้ามา มึงก็ตายเข้ามากูเลยแหละ โคตรเกรียนนะครับ อันนี้เป็นกระติกน้ำนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่วิทยุครับ นี่เป็นกระเป๋าใส่แมกกาซีนปืนไรเฟิลนะครับ ห้าจุดห้าหก อันนี้เป็นแบบก็เหมือนกันนะ แต่เป็นแบบสามแถวนะฮะ carabiner นะครับ นี่ก็เป็นผ้าห้ามเลือดนะฮะ tourniquet นะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าอะไรวะ จะเป็นกระเป๋าใส่แมกกาซีนปืน ปืนสั้นนะ เห็นมันมีช่องอยู่ แต่มันเดี๋ยวดูอีกทีไม่แน่ใจนะครับ โทษที นี่กระเป๋า ห้อยตรงพุงนะฮะ นี่ก็จะเป็นพวกผ้าคลุม เอาไว้พรางตัวนะครับ ก็จะใช้ตอนต้นเรื่องที่ไปหลบตามต้นไม้อะ ถุงมือแบบสวมนะครับ แรกๆผมจะไม่ค่อยชอบนะหลังๆนี่รู้สึกมันทำดีขึ้นใส่ง่ายขึ้นนะ ตัวรุ่นเก่าๆอย่างของ ตัวไมค์เมอร์ฟี่เนี่ยโอ้โหดึงจนเกือบขาดนะครับใส่ไม่เข้า แต่จากของแดนนี่แล้วก็ของ X มาที่ลองมาเนี่ยมันมันสวมง่ายขึ้นนะเลยสบายหน่อย นี่มีดนะฮะ ผมไม่แน่ใจในหนังเขาพกมีดไหมนะเพราะผมจำได้ว่า ตอนที่ไปรักษาตัวเขาขอมีดจากไอ้น้อง น้องอัฟกันอัฟกันคนนั้นนะครับ ที่น้องมาไปอุ้มเป็ดมานะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่มีมีดนะ เนี่ยครับปอกมีด ใครจำได้ในหนังว่ามีมีดเปล่าก็คอมเมนต์ไว้หน่อยก็ได้ครับผมลืมมาละ อันนี้เป็นระเบิดควันนะครับ เอ็ม สิบแปด Smoke Green นะเป็นควันสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว อินฟราเรดระบุไฟล์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร คุ้นๆมันเอาไว้ชี้เป้านะผมเคยเห็นในหนังครับเขาโยน เขาโยนไปแล้วมันจะแวบๆๆในหน้าจอฮัดของเครื่องบินนะ ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า มาดู อันนี้เป็นนาฬิกาข้อมือนะครับ สกรีนหน้าจอมาคมๆกริบๆเลยนะครับขัดคมขนาดกล้องผมไม่โฟกัสเลยนะ ที่ติดที่นิ้วนั่นไม่ใช่อะไรขนหมาครับ ไม่รู้เสียงเห่าจะติดติดขึ้นมาในกล้องมานะ ปากเปราะชิบหายนะครับ นี่ก็ ไอ อาร์ Illuminator นะครับ Infrared นี่ก็เป็นเลเซอร์แต่ผมคุ้นๆว่าในหนังเขาไม่ได้ใส่นะฮะอันนี้ก็แถมมาให้ ขาทรายนะครับ แมกกาซีน ห้าจุดห้าหก นะฮะ ให้มาห้าอันนะครับ มีอันที่เป็นเหล็กเหมือนของ X เลยนะครับอันนี้ ไม่รู้มันทำไมต้องมามาที่เป็นเหล็กนะมันเอาไว้ถ่วงน้ำหนักไม่ให้กระเป๋ามันมันปลิวมันกระดกหรือไงไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะฮะเป็นแม็กคู่นะครับ เล่นของเล่นทหารมายังไม่เคยมีอะไรแถมเลยเนี่ย มันน่าจะช่วยไม่ให้กระเป๋ามันกระดกนะครับถ่วงน้ำหนัก บางทีถ้ารัดอะไรแน่นเกินไปบางทีกระเป๋ามันกระดก อันนี้ก็เป็นพวกไอ้ตรงครอบรางปืนนะครับไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็น grip หน้านะครับ vertical grip นะครับ ปืนอันนี้จะเหมือนของของ X นะครับ เป็น Mark สิบสองนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ว่าของของ Marcus เนี่ยก็จะเป็นพานท้ายเต็มแบบ เอ็ม สิบหก ครับ หลุด มันต้องมีปัญหาทุกกล่องสินะ ปืนเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยติดไม้นะครับ คราวที่แล้วก็ <laughs> พานท้ายหลุดนะฮะใครจำมันได้ครับอันนี้ฝาครอบโคบหลุดอีกนะฮะ ก็ใส่ศูนย์เหล็กมาให้ด้วยนะครับศูนย์หน้า ยกไม่ขึ้นนะโคตรแน่น ก็เพ้นลายมาอย่างดี เป็นลายพรางนะครับ พรางทะเลทราย ช่องคัดปลอกนี่จริงๆเปิดได้แหละแต่ว่าตัวอันนี้มันจะแน่นนิดนึงนะ เปิดไม่ออก งานก็เจ็บเล็บนะครับ ก็ ผมว่าทำไมเขาเอาถึงเรื่องเป็นพานท้ายเต็มก็ไม่รู้นะผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยคล่องตัวไปแบบบุกป่าฝ่าดงอย่างเงี้ย อ่ะโอเคนี่ก็เป็นทั้งหมดครับผมสำหรับ มาคัส รัตเทลนะครับ จากเรื่อง Lone Survivor นะครับโดย DAMTOYS นะครับ Survivor นะครับโดย DAMTOYS นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเอาทุกอย่างที่เราประกอบกันดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะเอามายืนเรียงกับเพื่อนๆที่เหลืออีกสามคนนะครับ เป็นทีมปฏิบัติการ Red Wing นะครับหน่วยซีล กองทัพเรือนะครับ อันนี้เป็น ช่วงเริ่มแรกที่เขาโดดลงมาจากฮอนะครับเอ้ยลงมาจากเครื่องบินฮอเครื่องบินวะจำได้ฮอเครื่องบินมั้งโดดเฮโลจัมลงมา ลงมาตอนคืนนะก็เลยใส่แว่นกลางคืนใส่หมวกนะครับ แต่ด้วยความเป็นภาพยนตร์นะครับใส่หมวกนี้ไว้ตลอดเวลา มันจะเห็นหน้านักแสดงไม่ชัดนะครับเขาก็เลยจะเปลี่ยนเป็นหมวก ทำไอ้หมวกผ้าที่หลังนะฮะ โอเค อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นชุดที่ส่วนส่วนใหญ่ในหนังนะครับก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะฮะ สังเกตนะครับเขาจะแต่งชุดไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อย่างแดนนี่เนี่ยเขาจะ เขาจะแต่งเหมือน เขาจะแต่งเหมือนมาคัสนะครับ ก็คือตัวบนเนี่ยเป็น woodland นะครับ ตัวล่างเนี่ยเป็นสีทรายนะครับ แต่ X กับ เมอร์ฟี่เนี่ยเขาจะสีทรายทั้งตัวทั้งคู่นะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ยังไงท้ายคลิปรอดูครับ ก็จะ มีภาพรวมของทุกคน สี่คนนะครับครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ